แล้วครับผม
จริงๆรู้สึกคนเข้าใจผิด
คนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันค่ะแบบคนมาถามหนูเยอะมากแบบบางคนเดินเข้ามาบอกว่ายินดีด้วยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกยินดีเรื่องอะไรคะบอกจะแต่งงานแล้วไม่ใช่หรอหนูบอกอ๋ออยาก
แล้วคอมเมนต์ด้วยคือคอมเมนต์มันจะมีผู้ใหญ่หลายท่านที่เรารู้สึกแบบ อยากจะบอกแต่ว่าก็ต้อง
เหมือนช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ยังไม่เฉลย
ยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงชีวิตจริงก็อย่างที่น้องบอกก็คือ เพื่อนๆผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรเงี้ยก็ไลน์มาถามว่า หนึ่งยินดีด้วยสองเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
รู้สึกไงคะเราสร้างเรื่องค่ะ
มันคือโปรโมทครับทุกคน <laughs> แต่เราก็รู้แหละว่ามันจะต้องมี feel แบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราแค่ไม่คิดว่า feedback มันจะใหญ่ขนาดนี้แค่นั้นเองครับผม ก็คิดว่าหลาย ๆ คนก็ลุ้นครับ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่เรามักจะเจออยู่แล้วในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเจอผู้ใหญ่เจอเพื่อนทุกคนก็จะถามอะไรอย่างงี้อยู่แล้วถามด้วยความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เอองั้นก็ถามเลยค่ะตกลงเมื่อไหร่คะ
ครับผม เอายังไม่มีกำหนดเรายังไม่ได้คุยกันใช่ครับผมยังไม่แต่งเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบยังมีสิ่งที่ต้องทำกันอยู่เรายังแบบหนึ่งเราเพิ่ง2
ยังไม่มีกำหนด
ปีครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคือมีงานที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็อยากใช้ชีวิตไปก่อน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆมีวางแผนกันไหมว่าจะเมื่อไหร่ดีอะไรอีกกี่ปีดีอย่างเงี้ย
ไม่เคย วางว่ากี่ปีหรือไม่เคยวางเรื่องของระยะเวลาครับ แต่ว่าผมก็พูดมาเสมอแหละว่าถ้าเกิดวันผมจะมีวันนั้น ผมก็อยากให้เป็นเขา ใช่ผมก็อยากให้เป็นเขาก็คือชัดเจนมาตลอดว่า ถ้าเราจะมีวันนั้นเราก็อยากให้เป็นเขาแต่เราไม่เคยวางแผนว่าเมื่อไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราวางแผนหรือวางเวลามันบังคับเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กันตีกรอบ อ่ะพายรู้สึกไงบ้างคะบอกว่าเป็นเราแน่ๆละ
แอบเขินนิดนึง ก็ ใช่ก็ดีใจขอบคุณที่เขาแบบว่าให้เกียรติเราขนาดนี้เหมือนแบบว่าพูดแบบนี้เลยก็ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทำไมเขินปุ๊บกอดปั๊บล่ะคะ
นิดนึงครับนิดนึง
โอเค
โอเคครับโอเค
ผม
ก็ไม่ได้อย่างที่พี่เจมบอกหนูยังไม่ได้ fix ไว้อะค่ะเพราะรู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นไปตามแบบเวลาธรรมชาติมากกว่าแล้วก็
ครับ
ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่เขาคิดว่าเป็นเราเราเองก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราจะแต่งงานก็เป็นเขาเนี่ยแหละ
เออแล้วตอนนี้ที่คบกันมา2 ปีกว่า
แป๊บนึงคุยกันสองคนแล้วหรือยังไง
ก็สอง เอออย่าง2 ปีกว่ามันเริ่มใช่หรือยัง
ก็คืออย่างที่บอกเราก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นในฐานะคนเป็นแฟนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มเห็นแหละว่าในวันที่เราอะวันที่ดีมันดีหมดแล้วครับไอ้วันที่ไม่ดีมีปัญหาเหนื่อยอะไรเงี้ยเราเห็นว่าเขาอยู่กับเราได้เขา support เราได้เขาอาจจะไม่เข้าใจเรา100%แต่อย่างน้อยเขาอยู่กับเราได้ว่าเวลาเถียงกันเป็นยังไงเวลาแบบมีปัญหาเราเคลียร์ปัญหากันยังไง คือมันเริ่มเห็น เขาเรียกว่าแบบเห็นไปในอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่ไม่อยากไป fix มันเท่านั้นเองเพราะว่าตั้งแต่วันแรกผมก็ไม่ได้ fix ตัวเองว่าจะต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้ว ผมก็ได้มาเจอเขาผมก็เลยใช้วิธีนี้ต่อเนื่องครับ
คู่เรายังมีอะไรต้องปรับจูนหรือยังมีอะไรที่แบบ
เออ มีไหม
ผมว่าก็มีเรื่อยๆแหละครับด้วยอายุที่เรามากขึ้นที่ความชอบหน้าที่การงานที่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าถ่ายละครด้วยอะไรด้วยก็พยายาม
เออ
balance หาวันที่จะเจอกัน
อืม
เออ
กินข้าวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จะบอกว่าเขาน่ารักมากเลยคือตั้งแต่คบกันมา
อ่ะ
ช่วงนี้เป็นครั้งแรกที่เขาอาจจะมีเวลาให้พายน้อยลงด้วยเนื่องด้วยงานของเขาด้วยแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้ทำคือหนูไม่ได้รู้สึกว่าเขาหายไป
อ่ะ อ่า
เขาก็สามารถแบบ balance ทุกอย่างได้แล้ว
เขาแบ่ง เขาแบ่งเวลาให้เรา
ใช่แล้วหนูเองก็เรียนรู้ที่ว่าเอ้ย
เออ
ใช่มันต้องมีการทำงานแบบนี้มันต้องมีการแยกกันซึ่งหนูโอเคหนู
เออ
happy มากหนู happy ที่เห็นเขาไปทำงานแล้วเขามีความสุข
อ่ะอย่างช่วงนี้ละคร
เราเคย
อย่างปอยอย่างเงี้ยเขาน่ารักเรารัก
เวที
ใช่ละครเวทีครับ
มากขึ้นไหม
โอ้ยทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างล่าสุดก็พาไปกินข้าวก็แบบลง
ไอ้อย่าง
story ลงอะไรอย่างงี้ก็แบบ
ไอ้อย่างช่วงนี้ละครเวทีมันซ้อมหนักแล้วแบ่งเวลากันยังไงอ่ะ
ครับ ก็วันไหนที่ ตอนละครนัด late หน่อยครับตอนเช้าก็จะพาเขาไปกินอาหารเช้าอะไรอย่างนี้แต่วันไหนถ้าเกิดสมมุติว่าแบบมี ไม่ได้ซ้อมก็ทั้งวันก็จะแบบไปกินข้าวกับเขา
คือเรียกว่าต้องหวานทุกวัน
ก็เมื่อไหร่ที่เราว่างเราก็ให้เวลาเขาเลยครับผม
แต่ว่างบ่อย
ช่วงนี้ไม่ค่อยบ่อยช่วงนี้ถ่ายละครมีซ้อมมีถ่ายละครด้วยมีซ้อมละครเวทีด้วยครับ
ใช่ใช่
จริงกลัวกลัวเขางอนนะ
ลึกๆผมก็ ต้องคิดนะเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเขาจะโอเคไหมว่าพอเราไม่ได้ให้เวลาได้ปกติซึ่งคือเขาอาจจะไม่คิดหรอกแต่เราต้องคิดเผื่อไว้เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะคือการแพลนวันการหาวันที่มันลงตัวแล้วจะไปที่ไหนทำยังไงให้วันที่เราว่างมันมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ย
เออรู้สึกไงเขาพยายามหาให้เรา
หนูว่าแบบเกรงใจเขาคือหนูรู้ว่าเขาทั้งถ่ายละครทั้งทำงานละครเวทีด้วยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเขาต้องใช้เวลาในการทั้งซ้อมทั้งอ่านบททุกอย่างหนูก็เป็นห่วงเขาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาคิดว่ามาเป็นห่วงเราอีกทบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขาเหมือนเต็มที่กับงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม support เขาเต็มที่
อืม อืม support
แต่มัน
เป็นห่วงเขาไหม
เออ
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง
ห่วงอะไรเขา
อยากให้เขาแบบพักผ่อน
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าเนี่ยแหละคือแบบมันน่าจะเป็นช่วงที่เขาได้สนุกกับงานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจที่เขามีประสบการณ์แบบนี้ค่ะ
เออ
อ่ะ
ไปดูแลที่กองบ้างไหมครับ
อุ้ยไม่ได้ไปอะค่ะเพราะเขามีคนดูแลแล้วแบบว่าพี่อาก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่ได้ไปครับ
เออ
ใช่
เราก็เป็นฝ่ายแบบให้กำลังใจจากทางบ้าน
กลับมาก็จะเล่าให้เขาฟังวันนี้ ทำอะไรมาบ้างซ้อมอะไรมาบ้างเล่นยังไงวันนี้เล่นกับมีละครกับพี่ณเดชน์เล่นแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เล่นละครเวทีมาเป็นยังไงก็จะมาเล่าให้เขาฟัง
หนูร้องเพลงได้แล้วค่ะ
เออ
แบบว่า
เออ
หนูร้องได้ทุกเพลงแล้ว
ต้องมีการรายงานตัวอย่างนี้เหรอ
ครับ ก็เป็นการกลับมาคุยกันครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราเจออะไรก็ตามในแต่ละวันเราก็อยากกลับมาเล่าให้เขาฟังเพราะว่า มันสนุกอะครับ <coughs> เราสนุกเราก็อยากให้เขาสนุกด้วย
อ่ะถามถึงงานชิ้นใหม่บ้างละครเวทีค่ะ
ครับผมได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็คือผมได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นการร้องการเต้นแล้วก็โชว์ที่ผมแบบไม่เคยทำมาก่อนจริงๆเลยอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็น mood and tone คืออยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆครับว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนเห็นว่าผมทำงานมา15ปี13ปีเนี่ย สิ่งที่ทุกคนเห็นใน13 ปี ก็คือผมจะไม่ได้เอามาใช้ในละครเวทีเรื่องนี้เลยทุกอย่างใหม่หมดเลยครับในละครเวทีเรื่องนี้
ยากไหมครับเราได้ไปอยู่จริงๆในจุดนั้นจริงๆเลย
ก็ยากครับยากตรงที่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆครับผมแล้วก็พอเป็นสิ่งใหม่ๆเราก็รู้สึกว่าเราก็ enjoy ด้วยแล้วก็ เปิดรับกับมันครับแล้วก็พยายามทำทุกโจทย์ของที่เราต้องทำให้มันดีที่สุดครับผม
อย่างการร้องเพลงมันไม่ใช่แบบร้องเพลงอีเวนต์ไง
ครับมันก็จะมี
อืม
trick นิดนึงมี basic ที่ต้องไปเรียนใช่ไหมครับการเต้นก็เช่นกันการตีความตัวละครแล้วก็ที่สำคัญคือบทของนบเป็นผู้ชายเจ้าชู้ครับ เราก็ต้อง ตีว่าตัวละครตรงนี้จะเจ้าชู้ยังไงน่ารักยังไงพอเจอโจทย์แต่ละคนแล้วต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเจ้าชู้มันยากไหมคะ เออ
จริงๆแล้วไม่ยากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า คำว่าเจ้าชู้เนี่ยมันเล่นได้หลายแบบมันมี reference ให้ดูเยอะทีนี้เราเลือกแบบไหนมาที่มันตรงกับตัวละครและตรงกับเราแค่นั้นเองแต่ว่ารับรองว่าไม่เคยเห็นผมเล่นแบบนี้แน่นอนครับผม
เออ แล้วเราเจ้าชู้ไหมคะ
ชีวิตจริงไม่เจ้าชู้ครับ
เออ
แต่ตัวละครแต่บทตัวละครนบเจ้าชู้ครับผม
พายคะ พายคะเขามีติดมาไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนภาพเราไว้
เสียงสูงเชียว
ไม่ทำแล้ว
ไม่ไม่หรอหรือว่า
ไม่
ไม่เลยค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยกว่าหนูอีกอ่ะ
คือนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าขนาดเราซ้อมทุกวันเรากลับมาเล่าให้ทุกคนฟังเรายังตื่นเต้นเลยแล้วเราเลยอยากให้ทุกคนได้มาดูเรื่องนี้จริงๆถ้ามีโอกาสครับ
ไอ้จริงๆกดดันเพราะหลายคนแบบคาดหวังอะไรพอแบบเออมาเล่นละครเวที
ผมว่ามันกดดันอยู่แล้วครับด้วยชิ้นงานที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่พยายามแบบ เหมือนเข้าโรงเรียนวันแรกครับเหมือนกลับไปเข้าวงการวันแรกทุกอย่างมันใหม่หมดเราทำให้ดีที่สุดเรา enjoy กับมันแล้วก็นั่นคือสิ่งที่พี่บอยกับอุ้มกับพี่อาเขาบอกผมคือพี่ขอแค่ความ joy ๆแล้วตัวละครตัวนี้มันจะไปของมันเอง
ได้ปรึกษาณเดชน์ไหมว่ายังไงบ้างเออ
มีครับเรื่องของการดูแลร่างกาย
อ่ะ
พี่แกก็ซื้อวิตามินมาให้ผมเป็นแผงเลยครับแล้วก็แทบจะบังคับกินนะครับกินอย่างนี้นะออกกำลังกายอย่างนี้นะ เพราะตอนนี้อีกเรื่องนึงที่เล่นกับแกก็ต้องเจอแกตลอดเวลาแกก็จะคอยดูแลเรื่องการกินซื้อข้าวซื้ออาหารซื้อน้ำอาหารคลีนมาให้กินตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
เผยเทคนิคอะไรยังไงให้เราบ้าง
ก็หลักๆของแกคือเรื่องของการพักผ่อน
อ่า
แล้วก็ร่างกายที่ต้องดูแลให้แข็งแรงแล้วก็ฟิตเพื่อที่จะเล่นให้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เหลือแกก็บอกว่า จอยๆกับมันอย่าไปคิดมาก
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่ซ้อม
ตอนนี้ก็ซ้อมถ้าซ้อมหรือแค่ขึ้นเวทีครับผมแค่ขึ้นไปซ้อมบนเวทีก็ถ้าในมุมของการทำงานก็น่าจะประมาณ
อืม
60-70% แล้วครับ
แล้วตอนนี้คือถ้าเกิดเล่นพรุ่งนี้พร้อมเลย
พร้อมครับ <laughs> พร้อมครับแต่อาจจะงงๆนิดนึงแต่ว่าพร้อมครับ
เออ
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 อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยไทยพีบีให้ติดตาม
ได้ครับก็
เออฝาก
ละครเวทีใช่ไหมก็ฝากละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆ The Slow Musical ด้วยนะครับเป็นบทที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนใครที่อยากเห็นผมทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องการ เล่นนะครับมาดูในละครเวทีเรื่องนี้ได้เลยนะครับก็ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับรอบกาล่ายังมีอยู่นะครับวันที่29นะครับยังซื้อบัตรไปดูรอบกาล่าได้เล่นจริงวันที่31นะครับผมตุลานี้อย่าลืมไปดูด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะเจมส์ถามเรื่องหลายคนแบบเรื่องสัญญาว่ายังอยู่นะ
สัญญาใช่ไหมครับยังอยู่ช่อง3ครับผมคือ คือละครเวทีเรื่องนี้ก็คือขอทางผู้ใหญ่ช่อง3ขอคุณดิวนี่แหละครับขอคุณดิวแล้วก็คุณดิวก็บอกช่วงนี้จัดคิวได้ก็ไปเล่นอะไรอย่างนี้ครับเพราะเราก็ยังถ่ายละครกับช่อง3อยู่ ยังถ่ายละครเรื่องสองหัวใจกับพี่ณเดชน์อยู่เช่นกันตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นสัญญายังมีอยู่ช่อง3ครับทุกคน
เออ โอเคนะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึง